ราคาทองคำโลกวันนี้เคลื่อนไหวทรงตัวครับหลังจากเมื่อวันศุกร์สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับราคาทองคำเนี่ยปรับย่อตัวลงมาจากการที่ดอลลาร์เนี่ยกลับมาแข็งค่าขึ้นกดดันในส่วนของราคาทองคำนะครับแต่ก็ยังคงสามารถยืนอยู่เหนือ 2,000 เหรียญได้โดยตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญในสัปดาห์นี้นะครับที่เราจะต้องมาติดตามกันช่วงปลายสัปดาห์ครับจะมีการประกาศตัวเลขสำคัญอย่างตัวเลข GDP รวมไปถึงนะครับตัวเลข PCE ครับการบริโภคส่วนบุคคลนะครับซึ่งจะเป็นตัวบ่งชี้ถึงอัตราดอกเบี้ยของทางเฟดในอนาคตได้นะครับโดยระหว่างวันนะครับราคาทองคำโลกเนี่ยก็เคลื่อนไหวทรงตัวอยู่บริเวณ 2,020 เหรียญยังคงรอเลือกทางอยู่นะครับด้านราคาทองคำในประเทศนะครับก็ได้เริ่มมีการปรับตัวขึ้นมาบ้างแล้วนะครับโดยได้รับปัจจัยหนุนนะครับจากการที่เงินบาทเนี่ยเริ่มกลับมาอ่อนค่าได้บ้างในช่วงบ่ายมานี้ล่าสุดนะครับในส่วนของราคาทองคำแท่งอ้างอิงจากราคาสมาคมเนี่ยจะอยู่ที่บาทละ 33,450 บาทถึง 33,550 บาท